เขินผมเขินพี่แพท
เนาะ
ทำไมอ่ะไม่ได้หรอ
พี่สวยมากเลยนะตัวจริงเนี่ย
จ้า สมมติว่าไม่ใช่เป็นใบเฟิร์นถ้าเป็นแพทน่ะ
อืม
ฉันให้พี่ เก็บไว้นะ
ต้องเอาไปนอนกอดด้วยไหม
จะเอาไปเช็ดตู้เช็ดโต๊ะอะไรก็ตามใจเถอะ
ทำแบบนี้ได้ไหม
若有一天你会想起我，我愿轻轻照亮你。
ไม่จิกหมอนได้ยังไงอ้าวปรบมือได้ครับ
เข้ากันดีเหลือเกินคุณอาเป็นเคมีที่แบบเข้ากันเข้ากัน
เนาะ เข้ากันเข้ากันมาก คือประมาณว่าแล้วถ้าจะเปลี่ยนคนนี้จะรู้สึกอะไรยังไงไหมสมมติว่าไ
อืม
ม่ใช่เป็นใบเฟิร์นถ้าเป็นแพทน่ะถ้าเป็นแพทนี่มันจะเคมีมันจะเข้ากันได้ไหม ไม่รู้สิ
ทำไมขำอย่างนั้นน่ะ
ผมเขิน
ฉากริบบิ้นอ่ะฉากริบบิ้น
จากนี้ไม่เหรอคะพี่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยพร้อมค่ะ
ฉากริบบิ้น นี่
ไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาเลยค่ะ
นี่
ฉันให้พี่เก็บไว้ ต้องเก็บใกล้ๆหัวใจด้วยไหม จะเก็บตรงไหนก็ตามใจ จะโต๊ะหรือตู้ก็ตามใจสิ งั้น เอาไว้ตรงนี้ได้ไหม
若有一天你会想起我，我愿轻。
นายอย่าหัวเราะเห็นหูกันดิ
อะไรอ่ะ
เห็นหูกันดิ มันไม่ง่าย
ไม่ได้หรอพี่ไม่ได้หรอ
ผม
เอา ไม่ได้ง่ายหรอฮะ
ไม่ง่าย
คือโดยเฉพาะมาเมคกันตรงนี้นะฮะตรงนั้นเนี่ยบรรยากาศเนี่ยทุกคนจะต้องเงียบเลยใช่ไหม
ใช่
หมายความว่าจะต้องใช้สมาธิใช้สติ เยอะๆเลยหรือเปล่าไม่รู้สิ
ส่วนใหญ่หนูสองคนเป็นคนสร้างปัญหาค่ะ เวลาซ้อมชอบเล่นเล่นกันอะไรเงี้ยจะไปเอาจริงอีกทีนึงก็ค่อยสมาธิดีขึ้นหน่อยค่ะ
อืมอืม
แล้วตอนซ้อมใครชวนคุยแล้วก็อ่ะฮะแล้วต่อยังไงเป็นอย่างนี้ค่ะ
โอ้
อืม
อุ้ยอ่ะ
สมาธิสั้นนิดนึงค่ะ
ก็ love scene เขินไหมฮะ
ไม่เขินเลยค่ะอาน้อยมากๆจะไปพลาดตรงที่แบบ ตลกส่วนอื่นต่างๆของหน้ากันและกันอะไรอย่างนี้มากกว่าที่จะเป็นอย่างนั้นเสียสมาธิค่ะ
อืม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  ใช่ใช่
แต่ด้วย love scene เราเยอะมากเนาะในเรื่องเนี้ยแล้วทำให้คนที่เขาจิ้นอยู่แล้วเนี่ยเขาจิ้นหนักขึ้นมากๆจนอยากให้เราเป็นคู่จริงเนี่ย
อืม
เรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจตลอดทุกครั้งแล้วก็รู้สึกขอบคุณด้วยรู้สึกว่าเขาตามพวกเรามานานมากๆแล้วก็ รู้สึกว่าภาพยนตร์แล้วก็ผลงานเราแล้วก็ความสัมพันธ์ที่จริงใจของเราทำให้ทุกคนรู้สึกดีไปด้วยขนาดนี้แล้วก็เอาใจช่วยพวกเราขนาดนี้ก็ดีใจค่ะ
อืม
คือหมายความว่าเราทำให้เขาเชื่อได้ใช่ไหม
อืม
ว่าเป็นคู่รักกันได้
ใช่ค่ะ
นี่คือผลงานที่แสดงออกมาชัดเจน